สวัสดีเด้ค่ะ มื้อนี้สิมาแนะนำไมโครโฟนที่สุดยอดเป็นซูเปอร์สตาร์ไมโครโฟน เสียงดีขั้นเทพ มีรีวิวเครื่องสำอางมาหลายตัว ซึ่งผู้ใดรีวิวเครื่องสำอาง แต่อีสันบ่ใส่อีสันสิรีวิวไมโครโฟน ที่เสียงผู้ใดฮ้องก็สิเพราะหลายๆแด่ มื้อนี้มาเวอร์ซันภาษาอีสาน ถ้าเว้าผิดก็ขอโทษโต้ยเด้อแหมนี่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 ไมโครโฟน เดี๋ยวจะ test ให้ดู โอ้ย แว่นตาบอข่อยสิบ่มีดังอยู่ มันบ่สิบ่เกาะเลยเทนไมโครโฟนที่ปรับระดับความยาวได้ สามจุดห้า เมตร สามารถฮ้องยาวต่อได้ก็ได้ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็ฮ้องได้ ปรับยาวปรับสั้น เสียงผู้นั้นก็สิออกมาไพเราะที่สุด วันนี้จะป้านจะพาน้องบูมาฮ้องเพลงหือฟังเด้ ฟัง ฟังฟัง ถ้าบ่ฟังก็ ฟังฟังเตอะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังก่อนจะพบรายการต่อไป อีสานนักฮ้องน้องไม้ อีสานนักฮ้องน้องไม้ขอยืมไม้ลองขันเวลา คนดังที่เธออยากเจองานเธอเยอะกำลังรีบมา ทนฟังซะหน่อยเด้อค่ะ ทนฟังซะหน่อยเด้อค่ะ ขอเวลาลองขันเวลา จะร้องเพลงตามคำขอสติงสตอลูกทุ่งหมอลำ ถ้าลองตบมือให้นำ ถ้ามันตบมือให้นำเหมือนนำกันแค่ขันเวลา ขอโทษถ้าเซ็งขอโทษ หากบ่เสือก็บ่เข้าตา นักฮ้องบ้านนอกของนา นักฮ้องบ้านนอกของนาถึงเวลาแค่ขันเวลา ท่อนแรปท่อนแรปฝันไว้ว่าอยากออกเทปกำลังเก็บประสบการณ์ ที่ไหนประกวดประขันอีสันนันฮ้องมาทุกเวที ที่ไหนนั้นมีแมวมองที่อยากฮ้องอย่างเต็มที ที่ไหนฉันคงโชคดี สักวันสักคนโชคดี เพราะมื้อนี้อีสันเป็นซูเปอร์สตาร์ เห็นบอเห็นบอมันไพเราะยังยิงเลย ไปแล้ว คุณนายโฮ